ไปเที่ยวกับพวกเราไปJourneyมาในแบบที่ทุกคนลอกเลียนแบบทริปของพวกเราได้ครับ
วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปพักผ่อนกันที่ม่อนแจ่ม ถึงแล้วทุกคนที่พักที่ชื่อว่า เดอะดอย ม่อนแจ่ม นี่โหสวยอะดู อาจจะไม่ได้ลุ้นทะเลหมอกมากมายนะ แต่เพื่อนๆจะได้ความเขียวมาแทนความชอุ่ม
ใช่
เที่ยวให้สนุกและมีความสุขกับทุกสถานที่กับพวกเราไปJourneyมาครับ
พวกเราไปJourneyมา
มากันอีกแล้วนะครับกับทริปท่องเที่ยวของพวกเราไปJourneyมานะ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับจากเมื่อวานทุกคนถ้าใครได้ดูใน
เชียงใหม่นะจ๊ะ
อี พี ที่แล้ว แต่ถ้าไม่ดูก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ได้มีเนื้อหาที่จะต้องแบบเกี่ยวเนื่องกันขนาดนั้น
ดูเถอะ
แต่ดูเถอะ
ดูแล้วเถอะ <laughs>
อ่า เมื่อวานเราอยู่กันที่
โรงแรมปานวิมานนะจ๊ะ ตรงโป่งแยง
อ่า นะฮะ สวยมากนะ ถ้าทุกคนได้ดูแล้วจะรู้สึกว่าแบบสวยมากจริงๆ และตอนนี้เราอยู่กันที่ อ่า ร้านกาแฟแห่งหนึ่งนะครับ ที่สวยสุดๆ เช่นเดียวกัน
ถูกต้อง
โอ้โห จากจุดตรงที่จอดรถของที่โรงแรมปานวิมานมาที่คาเฟ่แห่งนี้เนี่ย หนึ่งนาที
เท่านั้นเลย งงมากว่าทำไมพวกเราไม่มากันตั้งแต่เมื่อวานนะ เพราะเราไม่รู้ว่ามันใกล้กันมาก ก็เอาเป็นว่าบอกเพื่อนๆไว้แล้วกัน ถ้าใครมาพักที่ปานวิมาน
อืม
มาที่คาเฟ่นี้ได้เลยนะจ๊ะคาเฟ่นี้ชื่อว่า
ได้เลย
ดับเบิลยู ที เอฟ นะ
คาเฟ่แคมป์นะครับ สวยมาก มีน้ำตกส่วนตัวเป็นของตัวเองอ่ะ
อืม
โอ้โห เหลือเชื่อ
บรรยากาศดีมากๆจริงๆนะ
อืม พอเราขับรถเข้ามานะครับ เขาก็จะมีซุ้มของพนักงานที่เขาแบบว่าคอยรับก่อนที่จะจอดรถเนาะเราก็เสียค่าเข้าก่อน
เสียค่าเข้าอ่ะ คนละ หนึ่งร้อย บาทนะ
อ่า
ซึ่งใน หนึ่งร้อย บาทเนี้ย เราสามารถเอามาแลกเป็นคูปองค่าเครื่องดื่มได้ อาหารเครื่องดื่มอะไรข้างในเนาะ อ่ะ
จากนั้นเนี่ยก็เดินเข้ามานะทุกคน โห ระหว่างทางเดินเนี่ยสวยมาก เพราะจะเป็นวิวน้ำตกแบบว่าเป็นพื้นที่ที่แบบไม่น่าเชื่อว่าเขาทำเองหรือว่ามันเป็นธรรมชาติเนาะ คือมันสวยมากอย่างกับน้ำตกของอุทยานอะไรอย่างเงี้ยเลยอะ
ถูก
ไม่เหมือน
เออฟิลมันดีอะนะ
โห น่าอิจฉามากเนาะ แล้วเขาก็จะแบบทำแบบที่แคมป์ที่นั่งกินไว้ตามทางต่อตลอดระยะเลย
ถูก อ่ะ
เพื่อนๆแบบซื้อของซื้อน้ำอะไรมากินก็มาหาที่นั่งได้เลย
ถูกต้อง ก็ใครผ่านไปผ่านมาก็ลองมาแวะดูนะจ๊ะ บรรยากาศดีนะ แล้วก็คาเฟ่นี้ลืมบอก ไม่ได้มีแค่กาแฟนะจ๊ะ ชากาแฟแล้วก็พวกน้ำ อ่า พวกอิตาเลียนโซดาน้ำซ่าๆก็มีนะ เผื่อใครไม่กินกาแฟเนาะ ก็แวะเวียนมาได้
เหมือนจะมีโรงแรมด้วยนะ ไม่แน่ใจอันนี้
นั่นน่ะสิเหมือนเป็นเขตของโรงแรมหรือเปล่าไม่แน่ใจเออเออ
เหมือนเหมือนจะมีโรงแรมด้วยนะครับ ก็ลองมาดูนะครับ อาหาร อ่า เครื่องดื่มบอกไว้ก่อนต่อแก้ว ตกแล้วแก้วเรามา หนึ่งร้อยห้าสิบ
ใช่ใช่
ค่าข้าวสองคนเนี่ยไม่พอ จ่ายเพิ่มไปอีกร้อยหนึ่งนะ
ถูกต้อง ถูกต้องนะก็อารมณ์เขาเรียกอะไรนะ
นะครับ
มาชมวิวแล้วกัน
อืม มาชมวิวก็แล้วกัน
นะ เสียค่าเข้ามาชมวิวประมาณนั้น
โอเค จากตรงนี้นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปพักผ่อนกันที่ ม่อนแจ่ม จากโป่งแยงไปม่อนแจ่มอ่ะจริงๆอ่ะเรียกว่าอยู่ติดกันเลยอ่ะเรียกว่าแบบไม่ไม่ได้ไกลกันอ่ะนะครับก็คือสามารถเรียกว่าอย่างเนี้ยคาเฟ่แห่งเนี้ยเพื่อนๆอยู่โป่งแยงก็มาเที่ยวได้แน่นอนอยู่แล้วแต่อยู่ม่อนแจ่ม ก็มาได้ไม่ไกลไงเข้าใจไหมทุกคนมันมาได้แบบใกล้กันหมดเลยฉะนั้นเนี่ย
อ๋อโอเค
อี พี นี้กับ อี พี ที่แล้วเนี่ยถ้าดูรวมๆกันเพื่อนๆสามารถรวมเป็นเขาเรียก
สามารถรวมรูทได้เลย
ที่เที่ยวเออรูทได้เลย
อ่ะก็คือรวมรูทที่เที่ยวเป็นที่เดียวกันได้เลยนะจ๊ะ
นะจ๊ะปะ
ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้วยว่าม่อนแจ่มในปีหกเจ็ดเนี้ยมันเป็นยังไงบ้างเนาะ เพราะว่าเราเคยมาแล้วกี่ปีแล้วอะ
โอ้หลายปีสองปีแล้ว
อ่าเอาเป็นว่าเคยมาสักปีสองปีมาแล้วอะเนาะ ปีนี้ก็จะพามาอัปเดตอีกทีแล้วกันนะจ๊ะ
อืม ปะ
ไปตามพวกเราไปเลย
แวะชมวิวกันที่ร้านกาแฟ ดับเบิลยู ที เอฟ Cafe กันเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้เวลาเดินทางไปม่อนแจ่มกันแล้วนะครับม่อนแจ่มเนี่ยเป็นอีกที่เที่ยวหนึ่งในเชียงใหม่ที่พวกเราสองคนเนี่ยชอบมากๆนะครับถึงแม้หลายคนเนี่ยอาจจะมีตำหนิหรือว่าบ่นกันอยู่บ้างว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่เหมือนเดิมอีกแล้วคนเยอะนู่นนี่นั่นอะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่าพวกเราเนี่ยยังคงชอบที่นี่เหมือนเดิมนะโดยเฉพาะถ้าเพื่อนๆนะครับมาในฤดูฝนแบบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าม่อนแจ่มเนี่ยจะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งเลยนะครับม่อนแจ่มในฤดูฝนเนี่ยบรรยากาศดีมากๆนะครับจะดีแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวติดตามชมเลยแต่ก่อนที่จะขึ้นม่อนแจ่มกันนะครับขออนุญาตแวะร้านสะดวกซื้อเพื่อตุนเสบียงกันเล็กน้อยนะแต่ก็เกิดปัญหานิดหน่อยนะหลังจากที่ผมเนี่ยซื้อของกันเสร็จเนี่ยคือผมลืมชื่อที่พักซะอย่างนั้นนะครับ
ทุกคน <laughs> ยังไม่ได้ไปไหนเลยฮะแวะเซเว่นมาเกือบชั่วโมงแล้ว
ไม่ได้เดินเซเว่นนานเลยนะเพื่อนๆ
รู้ไหม ทำไมรู้ไหม บอกเขาไปสิ
เธอได้แหละบอกเขาไป
ลืมชื่อที่พักครับ คือไม่ได้จดไว้ว่าจองที่ไหนไว้
คือพี่คิดอ่ะเขาจองเสร็จใช่ไหม เขาก็โอน เอ้ยเขาก็ส่งใบ ใบการจองให้ก๊อฟ ซึ่งมันเป็นใบแค่แค่แจ้งว่าเราโอนเงินแล้ว
มีเลขหมายการจอง
แต่มันไม่มีชื่อที่พัก ไม่มีเบอร์โทรที่พัก ไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับที่พักเลย มีแต่ข้อมูลของเราที่เป็นการจอง
เออ
เขาเขาแคปหน้านั้นมา
ใช่ ใช่
เราก็เลยนั่งงมกันอยู่ครึ่งชั่วโมงแล้วว่าเราจองที่ไหนไว้
หาใน Google Map อะไรที่ไหนวะที่ไหนที่มันแล้วเนี่ยเขาไม่เคยรู้อะไรเลยเพราะเขาไม่เคยเตรียมอะไรถูกไหมเขาก็จะไม่รู้เลยเขาก็จะ
ใช่โอ้ไม่ต้อง ไม่ต้องมาโจนให้เขา
ก็มีมีผมอยู่คนเดียวที่แบบพอจะรู้ว่ามันหน้าตาเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่มันนึกไม่ออกเลย
จนผมเนี่ยไป search ชื่อบริษัทปลายทางที่โอนเงินเนี่ยถึงได้รู้ว่าเออชื่อที่พักของเราที่จะเดินทางไปนะวันนี้เนี่ยชื่อว่าอะไรนะครับ
นั่นแหละถึงได้รู้ ถึงได้เจอที่พัก
ใช่ตอนนี้ก็รู้แล้วฮะว่าเรากำลังจะไปที่เดอะดอย ม่อนแจ่มทุกคน
ติงตองจริงๆเลย
เดอะดอยม่อนแจ่มตอน้นี้ฮะรอจนฝนจะตกแล้วเอาละไปดีกว่าฮะ
โอ ย อุ้ยฟ้าแรงมาก
เส้นตรงเส้นทางใส่ไม่ได้จ่ายแล้วฝนมันตกเอา
อ่ะ นั่นดิเอาอีกแล้วเนี่ย ฟ้าแรงมากเลยอ่ะ
นะ ถ่ายข้างในเอาแล้วกัน <laughs> นะสิบหกนาทีนะครับจากเซเว่นเดี๋ยวเราไป
เออ ใช่
ขับไปเรื่อยๆดูเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้น้ำแข็งด้วย
น้ำแข็งยังไม่ได้กินข้าวด้วย
เนาะ กินข้าวอะไรเงี้ยเดี๋ยวว่าดูว่ามันจะหาอะไรกินได้ไหมถ้าฝนตกหรืออะไรอย่างนี้เพราะว่านี่ก็ได้เวลาเข้าที่พักได้แล้วเนาะบ่ายสองแล้วป่ะฮะสิบหกนาทีขึ้นม่อนแจ่มกันครับทุกคน
อ่า
เพจกระเป๋าแบรนด์เนม by ชิวจ้าครับ เป็นเพจเล็กๆ ขายกระเป๋าแบรนด์เนมเสื้อผ้ารองเท้านาฬิกาต่างๆนะครับทุกคนถือเป็นท่อน้ำเลี้ยงหลักที่ทำให้ทุกวันนี้นะครับเรามีเงินแล้วก็มีปัจจัยออกเที่ยวทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับพวกเราไลฟ์สดทุกวันนะครับตอนหนึ่งทุ่มครึ่งเวลาที่พวกเราไม่ได้ออกทริปไปเที่ยวไหนนะเพื่อนๆพี่ๆก็แวะเข้ามาทักทายพวกเราเวลาไลฟ์สดได้เสมอเลยนะครับหรือจะมาอุดหนุนพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจและสนับสนุนการเดินทางของพวกเราพวกเราก็จะขอบคุณมากๆนะครับชื่อเพจก็ตามข้อความนี้เลยนะครับทุกคนเพื่อนๆก็ลองไปค้นหาในแพลตฟอร์มสีฟ้าได้เลยนะฮะ ซึ่งเส้นทางการขึ้นไปยังม่อนแจ่มของพวกเราเนี่ยก็ไม่ได้ยากเย็นนะครับเรามากันค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นวันธรรมดาถนนเนี่ยก็ราดยางตลอดทางเลยนะครับสบายมากๆถึงแม้ว่าฝนจะตกเนี่ยแต่ก็ทางก็ไม่ได้รื่นอะไรนะเพราะว่ารถไม่ได้เยอะมากนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับเราก็เดินทางจากร้านกาแฟโป่งแยงเนี่ยมาถึงที่ตัวม่อนแจ่มกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ตอนนี้เรามาถึงม่อนแจ่มกันแล้วเพื่อนๆสายฝนเลยจ้ะ
ต้อนรับกันด้วย ฝนเลย <laughs> ก่อนจะเข้าที่พักทุกคนตอนเนี้ยหิวฮะอยู่ๆก็หิวขึ้นมากะว่าจะไม่หิวนะเพราะว่าตอนเช้า
อืม
ที่โรงแรมเอ่อ
ก็จัดเต็มมาอยู่
เออบุฟเฟ่ก็จัดเต็มมาอยู่แต่ว่าเอาเข้าจริงๆบ่ายสองก็หิวแล้วก็เลยหาอะไรกินก่อนจะบอกอย่างนี้ถ้าเข้าที่พักแล้วอะนอกจากอาหารของที่พักหรือบางที่พักก็ไม่มีขายเนี่ย
ใช่ อืม
ก็จะไม่เหลือให้กินนอกจากหมูกระทะนะโดยรวมแล้วทุกที่มีหมูกระทะให้แต่เราไม่รู้ว่ามีอาหารหรือเปล่าเพราะฉะนั้น เดี๋ยวแวะกินข้าวกันก่อนโดยเฉพาะ
เพื่อความชัวร์ไปก่อน
ถูกโดยเฉพาะเพื่อนๆที่แบบว่าเบื่อหมูกระทะต้องซื้อขึ้นใหม่นะ
อ่ะอ่ะใช่ใช่
อืม ปลอดภัยไว้ก่อนเนาะตรงเนี้ยเราอยู่กันที่ร้านอะไรมาดู
นะ ไม่รู้เหมือนกัน
ชื่อร้านอะไรอะ บอกไม่ถูกอยู่
ชมวิวที่ปลายทางนี่น่าจะเป็นชื่อที่พักของเขาไหม
เอออยู่ตรงข้ามม่อนอิงดาวพอดีก่อนจะถึง ที่พักของเราอะเนาะเดี๋ยวเรากินก๋วยเตี๋ยวกินส้มตำกินกาแฟกาแฟโหเขามีอะไรขายเยอะไอ้ตรงไอติมก็มีนะ
อ่ะฮะ ใช่
อ่ะ
อันนี้น่าสนใจมาก ไอติมแต่ที่เครื่องบุฟเฟ่ต์
ใช่ไหมไอติม
<laughs> สนใจเครื่อง
<laughs> ไม่มีเครื่องให้เหลือแล้ว
<laughs> ยังเขาน่าจะมีอีกนะ
อ่ะป่ะฮะ อืมอาหารพอใช้ได้นะทุกคนนะอร่อยเกือบหมด ยกเว้นกะเพรา
อืม
กะเพรารสชาติไม่ไม่จัดแค่นั้นเองแต่ว่าอย่างอื่นอร่อยนะไก่ทุ่งไก่ทอดยำก็อร่อย
อืม อย่างอื่นโอเค ใช่
ยำก็ดี
ส้มตำก็ดี
อืมแต่ที่เนี่ยทำติดหวานหมดเลย
อ่าอ่า
ยกเว้นกะเพรา
อ๋อ <laughs> มันไม่ติดหวานใช่ไหม
แล้วพอไม่ติดหวานแล้วเขาไม่ไม่ติดเผ็ดด้วยไง
อ๋อ
นึกออกไหมเพราะว่ายำเขาก็ไม่เผ็ดเนาะเหมือนจะ
อ่าอ่าอ่า อ่ะยำก็ไม่เผ็ดใช่
ส้มตำก็เหมือนจะไม่เผ็ดถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
เหมือนเขากลัวบนเนี้ยเหมือนที่เคยบอกเลยคนดอยจำได้ไหม
อ่าคนม้งจะไม่ค่อยกินเผ็ด
เออเออไม่เผ็ดจริงๆด้วยอ่ะ
อืม ขนาดเรายำแล้วว่าเผ็ดเผ็ดเนาะ
อืมยังไม่เผ็ดเลย
อืมแต่รสชาติใช้ได้ มากินได้
อ่ะเดี๋ยวเรากินกันเสร็จเลยเดี๋ยวจะได้รีบขึ้นข้างบนนะครับเนาะ
อืมอืมใช่
วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะไก่ทอดนะครับส้มตำผัดซีอิ๊วผัดกะเพราเกาเหลา แล้วก็ยำวุ้นเส้น
<laughs> ไม่มีอะไรมากแต่เต็มโต๊ะ
ไม่มีอะไรมากฮะโอ้โหสองคนนะ ไม่มีอะไรมากถ้าสองคน
นี่นี่คือไม่ค่อยหิวอีกแล้ว ธรรมดาอีกแล้ว
เบาๆ
เบาๆไปรีบกินกันดีกว่า อยากไปที่พักเลย
แค่บรรยากาศตรงที่ร้านข้าวเนี่ยก็ฟินแล้วนะครับเพื่อนๆปะกินอิ่มเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเดินทางเข้าที่พักกันดีกว่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าที่พักม่อนแจ่มของพวกเราในวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงแล้วสวยแค่ไหนบอกเลยนะครับว่าทั้งสวยแล้วก็ราคาดีมากๆ
ถึงแล้วทุกคน ตอนนี้นะฮะอยู่กันที่ ที่พักที่ชื่อว่า เดอะดอย ม่อนแจ่มนะครับ
อ่าฮะ
แต่ว่าเรายังไม่รู้เลยว่า
เราได้หลังไหนยังไงนะ
เขาอะรู้ แต่เขาไม่รู้ว่าหลังเรามันอยู่ตรงไหน <laughs> ยังไม่แน่ใจว่าเดินไปยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ ไปถามเขาก่อนปะ
อ่ะไปดูกันฮะไปติดต่อก่อน
<laughs> แล้วจะบอกว่า ถ้าเพื่อนๆเคยดูคลิปม่อนแจ่มของพวกเรา
ครับผม นู่นฮะ โอโซนฮะ
<laughs>
บ้านโอโซน
เราเราไม่รู้มันอยู่ติดกันแบบนี้เลย
เดี๋ยวขึ้นให้ดู เพื่อนๆก็ไปดูกันได้
<laughs> ใช
โอ้ยขอบคุณมาก
่
สามแสนวิว
อ่า ใช่ถูก
นะนะ โอโซน ม่อนแจ่ม สามแสนวิวแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ
อ่ะ
อ่ะ หลบ หลบพี่เขาหน่อย มันก็ไปเลยฮะ
อ่ะไปนู้น
ที่พักที่นี่นะครับมีชื่อว่า เดอะดอย ครับเป็นที่พักที่อยู่ค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะครับในตัวม่อนแจ่มเลยทำให้เราเนี่ยได้วิวที่สวยๆแบบพาโนรามาให้นั่งชมกันได้แบบเต็มตาดื่มกาแฟชิลๆกันได้แบบเต็มใจเลยซึ่งห้องพักที่เราเลือกในวันนี้นะครับเป็นห้องพักแบบเออ อ่ะอ่ะอ่ะอุบไปก่อนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าห้องพักที่เราเลือกวันนี้เนี่ยเป็นยังไงครับ
เราได้ห้องพักกันแล้วเพื่อนๆ ห้องพักเราอยู่ตรงนู้น
นู
หลังก่ลมๆข้างบนนู่น
น นะฮะ
เราไม่ต้องเดินลงข้อดีแต่เราได้เดินขึ้น
ข้อดีคือมัน <laughs> คือที่รักเขามีแต่เดินขึ้นนะมันแย่ ไม่ใช่เดินลง <laughs> อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ปาโทษเข้าใจไหม
ถ้าจะมาพักห้องเดียวกับเราแบบเราเนาะ ก็พยายามเก็บเสื้อผ้าให้เหลือแบบเล็กๆ หรืออะไรที่แบบขึ้นไปได้หน่อย เพราะมันต้องขนขึ้นค่อนข้างสูงนะครับเนาะประมาณนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าต้องเดินไปไกลแค่ไหนเนาะ
อ่ะ
ไป
เดี๋ยวเราขออนุญาตไปจัดของขึ้นไปก่อนนะจ๊ะ ไป เชิญครับ ไปเพื่อนๆ เข้าไปดูในห้องเรากันว่าที่พักในคืนนี้ของเราเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ เข้ามาเลย
ลมแรงมากทุกคน เอ้ย จะบอกว่าห้องนี้นะ ราคาดีมาก เดี๋ยวจะบอกว่าราคาเท่าไหร่ อ่า ว่าได้ห้องแบบเนี้ย ราคาเท่าไหร่ ราคาดีมาก ไปดูกันนะฮะ ว่ามีอะไรบ้าง
อ่ะ
ก็ห้องเป็นแค่เนี้ย <laughs> อ่ะ
ถูกเลย
จบแล้ว ไป ปิดคลิป <laughs>
ว้าย ห้องพักมันจะเป็นสไตล์คล้ายๆอยู่ในอุโมงค์อ่ะเพื่อนๆเนี่ยวูบเป็นอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ที่สำคัญคือห้องน้ำในตัวนะจ๊ะ ห้องน้ำห้องอาบน้ำแยกกันซ้ายขวานะ
อือหือ
เข้ามาก็จะเจอเตียงห้าฟุตควีนเนาะ
ใช่จ้ะเนาะ มีผ้าห่มมีอะไรมาให้เนาะ หมอนอย่างละใบนะครับ
อ่ะฮะ ใช่
แล้วก็เตียงลองนั่งดูยังเป็นไงบ้าง
ยัง
เออลองดูซิเป็นสปริงเป็นนุ่มเป็นแข็ง
แบบที่เธอชอบ
เป็นแข็งแน่นอน
ใช่ แต่ไม่ได้แข็งเป๊กนะ
อ่ะ อืมนะฮะแล้วก็มีมุ้งมาให้ทุกคน
อ่ะ กันแมลงกันยุง
นะครับ อ่ากลางคืนแต่จริงๆไม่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 มีก็น่าจะได้นะนะฮะอ่ะไปดูกันต่อนะครับเนาะห้องนี้ฮะความพิเศษก็คือแอร์เอ้ยตั้งแต่เรามาที่ม่อนแจ่มอ่ะเพิ่งได้ห้องเนี้ย
ใช่ที่เป็นแอร์
เป็นที่ ใช่เป็นที่แรกนะครับทุกคนนะฮะมีแอร์มาให้นะครับทีวีเล็กๆนะครับแล้วก็
ตู้เย็น
ตู้เย็น
อุ้ยเขามีเคเยติมาให้ด้วย
เฮ้ยของเรา ใจเย็นใจเย็นนะ
<laughs> อันนี้เราเอามาเอง
อันนี้ของเราฮะของเราของเรานะเออ
มีกาน้ำร้อนนี่ปลั๊กมีหลายรูเลยหูยเสียงลม
อืม อืมเนี่ย
ลมแรงมาก
เสียงลมนะเนี่ยเออนะฮะอ่ะมีอะไรอีก
ใช่ น้ำเปล่า อุ้ยนี่ถ้วยกาแฟเหรอ
ใช่ใช่มีถ้วยกาแฟมาให้น่ารักใช่ไหม
อุ้ย ถ้วยแปลกมาก
<chuckles> แปลกยังไงเออเออแต่เหมือนเหมือนแบบเหมือนเหมือนคล้ายๆแบบจานแบบ
ไม่ จานกอไก่จานตะไก่อะไรเอ้ยจานกระเบื้องเขาไม่ใช่ไม่ใช่จานสังกะสีจานสังกะสี
เออจะเออ จานกระเบื้องตาไก่ถูกแล้ว เออเออน่ารัก
เอ้ยน่ารักเพิ่งเห็น
นะฮะเนาะ
อ่ะแล้วก็มีกาแฟมีโอวัลตินนะจ๊ะ
นะฮะมินิบาร์เล็กๆนะครับมีกล่องใส่ของมาให้นะไม่ใช่ของเรานะ
ชุดกาแฟดริป
เหรอฮะอ๋อในในกล่องนั้นคือเป็นชุดกาแฟดริปเหรอโหเจ๋งนะ
ใช่ใช่ มีเสื้อคลุมมาให้สองชุดแล้วก็นี่เลยจ้ะ อ่างอันเบล่งเลยนะ
ไม่รู้ว่าใช้ได้จริงหรือเปล่านะยังไม่ได้ลองใช้
นั่น นั่นสิ
นะทุกคนเนาะอ่ะนะครับมาทางฝั่งนี้ก็จะมีเก้าอี้นั่งนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็มีพัดลมมาให้ไม่วินเทจนะ
ไม่ถึงกับวินเทจ
อ่าพัดลมยักษ์
แล้วตรงนี้ก็มีปลั๊กมาให้อีกตั้งสี่รูปลั๊กในห้องนี้เยอะนะเนี่ย
อ่า
ปลั๊กหัวเตียงก็มีสองรู
โอ้ยเขาให้หมอนสำรองกับผ้าห่มแล้วก็หมอนข้างมาด้วยนะฮะ
มีหมอนข้างด้วยไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละ
<chuckles> อันนี้ของเราหมดเลยนะทุกคนนี่ของเราหมดเลยนะเตรียม
ไปไหนก็สัมภาระแบบนี้แหละเพื่อน
ก็มีคนกลัวหนาวก็ต้องอย่างเงี้ยฮะวันนี้หนาวแน่ก็เลยเอาผ้าห่มออกมาด้วย
ๆ วันนี้หนาวแน่ไหนบอกไม่หนาวไง
เปล่าครับเท่าที่เห็นนอกเนี้ย <chuckles> หนาวแน่นะมีอะไรอีกไหมไม่มีเนาะเขาตกแต่งด้วยไม้นะครับแล้วก็เป็นเอ่อทำเป็นกระโจมกระโจมแบบนี้เนาะเป็นชรอมเป็นเออก็เก๋ๆน่ารักน่ารักนะครับห้องน้ำแยกส่วนแห้งส่วนเปียกเนาะอ่ะฝักบัวเป็น
ไม่มีแล้ว ใช่
rain shower แล้วก็เป็นเครื่องทำน้ำอุ่น
ห้องน้ำดีอยู่นะ
รอดนะครับเนาะดีอยู่ดีดีส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องห้องส้วมเลยห้องถ่ายสุขภัณฑ์อะไรดีนะ
ใช่เขาเลือกสุขภัณฑ์อะไรดี
เออ
เป็นแบบหนาๆ
โอเคครับ
อ่ะ
ที่สำคัญคือเข้ามาปุ๊บนี่เขามีนี่ให้
ตรงนี้ก็คือจะเป็น terrace นั่งเล่นเนอะถ้าเราเปิดไอ้ม่านนี้ออกก็จะเป็น terrace นั่งเล่นนะจ๊ะ และเขาก็มีชุด afternoon tea มาให้ด้วย
อืม
น่ารักมากเมื่อกี้
คือเขาต้มต้มมาให้ร้อนอยู่นะ
ใช่ น้ำชาร้อนเลย
นะครับแล้วก็มีอะไรมั่งอ่ะตัว afternoon tea ก็จะมีแบบ
มีขนมปังยำโร
ส้ม
แล้วก็มีส้ม ส้มเมื่อกี้แอบขโมยกินไปแล้ว อร่อย
<chuckles> คุณกินไปแล้ว
ส้มหวานอร่อยมาก แล้วก็ความน่ารักของเขาอ่ะ
ที่
คือส้มอ่ะ เขาเอาเม็ดออกให้ด้วยนะ
เอ้ยน่ารักอ่ะ
คือเขาหั่นมาแล้วแบบเอาเม็ดออกน่ารักมาก
อืม
ชิมไปแล้วด้วย
ความดีงามของห้องนี้คือวิวนะทุกคน
ใช่
คือวิวมันสูงสวยนะ
อือหือ
นะครับ วิวดีเลยอ่ะ
หลังที่พวกเราพักอ่ะ เป็นหลังที่สูงที่สุดของ ของเดอะดอย
อ่ะใช่ นะครับ จะมีด้วยกันสามห้องไทยเนี้ย
อือหือ
นะครับ จะมีด้วยกันแค่สามห้องเท่านั้นเอง แล้วก็ตรงนี้เขาปิดได้นะครับ ไม่ได้เปิดอย่างนี้ตลอดเวลานะ
อืม
อันนี้คือเราเปิดตอนมาเนี่ยเขาจะปิดไว้นะครับเนาะ เออ น่ารักน่ารักครับ ห้องเล็กๆแค่นี้เองนะครับ และราคาก็น่ารักด้วย ถ้าที่รักรู้ราคาที่รักจะอึ้ง
ค่ะ
พันเก้า
โอ้ถูกมาก
มีแอร์นะ
ในม่อนแจ่มราคาแบบนี้ ว้าวมากบอกเลย
เฮ้ย หายากมาก
คือเพื่อนๆอาจจะแบบยังไงอ่ะพันเก้าก็ก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยแต่ต้องบอกว่าที่ม่อนแจ่ม
อืม
ในราคาเนี้ยเพื่อนๆแล้วมีแอร์
ไม่มีทาง
หายากมากถ้าใครเคยมาม่อนแจ่มจะต้องนึกภาพออก
มา ถูก
นึกอืมคือ <laughs> ยากจริงๆไม่ได้พูดเล่นอ่ะลองลองหาดูลองหาดูนะเฮ้ยเราดูวิวดิคือตอนนี้เราไม่ไม่จำเป็นต้องเปิดแอร์เลยเพื่อนเพราะอากาศมันหนาวอยู่แล้ว
โอ้โหมีคน
แค่เราเปิดม่านคือลมเข้ามาแบบอือหือ
หนาวตะโกน หนาวร้องมากนะ
ใช่
มีคนแบบ อื้อหือ บ่นอุบเลย อ่ะ
เย็นสบาย
นั่งกิน นี่โหสวยอะดู สวยเลยอะ
ดีงาม
เราต้องเห็นมุมนี้คือสวยมาก มุมที่เธอนั่งเนี่ยมันน่าถ่ายรูปมากเลยอะ
ใช่มุมทางนู้น
เพื่อนๆมันถ่ายรูปแจ่มเลยนะเนี่ย ก็ประมาณนี้นะทุกคนที่สำหรับเดอะดอยเนาะผมว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคามากๆบอกราคาไปแล้วเนาะแต่ว่าใครที่มาดูเดือนปลายปีสิงหากันยาตุลาอย่างนี้แล้วเพิ่งมาดูเราอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบโวยนะคะนะจ๊ะ
ในส่วนราคาที่พักพวกเราบอกเพื่อนๆตลอดเลยว่าราคามันแปรผันตามฤดูเนาะ
อืม
อ่า high season low season อะไรอย่างเงี้ยหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนมันก็คนละราคาเพราะฉะนั้นนะณวันที่เรามาคือมิถุนาย้ำว่ามิถุนาถ้าเพื่อนๆจะมาจองในช่วงแบบธันวาพฤศจิกามกราที่มันเป็น high แน่นอนว่าราคาไม่ใช่เท่านี้
อืม
โวยที่เราไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> อ่ะก็ลองก่อนจะมาลองไปเช็คราคาที่พักก่อนเนาะว่าในช่วงเดือนที่ที่เพื่อนๆจะจองเข้ามานั้นนะค่าที่พักมันเท่าไหร่มีโปรโมชั่นไหมอะไรอย่างนี้นะ
แต่สำหรับผมนะอยากบอกทริคเพื่อนๆว่าการเที่ยวหน้าฝนอย่างเงี้ยทั้งราคาถูกทั้งสวยทั้งเขียวอย่างนี้เลย
เขียวใช่
และถ้าแบบโอเคด้วยความเป็นเหนือครับเนาะเหนือเนี่ย ทะเลหมอกส่วนใหญ่จะมาช่วงที่มันหนาวเย็นๆ
อืม
อ่า มันจะไม่เหมือนภูทับเบิกที่จะมาช่วงหน้าฝน เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้ลุ้นทะเลหมอกมากมายนักสำหรับหน้านี้ แต่เพื่อนๆจะได้ความเขียวมาแทน ความชอุ่ม
ใช่
เนาะ ถ้าได้ฝนก็คิดซะว่าแบบมาเขาเรียกอะไรมาชิลกับสายฝน ผมว่ามันโอเค ที่สำคัญคือราคาถูกนะครับ ที่พักต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะที่ไหนนะ ลุ้นกันเดือนต่อเดือนทั้งนั้นนะครับ เขาจะปล่อยราคาเดือนต่อเดือนทั้งนั้นเลย
ใช
ไม่ได้ฟิกนะครับเพื่อนๆนะจ๊ะ
่ ถูก เนี่ย เพื่อนๆดูบรรยากาศสิ นั่งเพลินๆรับลมเย็นๆ ชิล
ไม่ผิดหวังเลยนะครับกับบรรยากาศที่สวยงามของที่นี่เราเนี่ยสามารถนั่งชมวิวที่ม่อนแจ่มได้จากหน้าระเบียงของห้องพวกเรานะครับเรียกว่าวิวเนี่ยอยู่แค่ปลายเตียงเท่านั้นเองนะครับและก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยม่อนแจ่มเขาจะเขียวชอุ่มแล้วก็สดชื่นเป็นพิเศษเลยนะครับจากที่เราเคยมาที่หน้าหนาวนะครับมันจะรู้สึกแห้งๆนะทุกคนมันจะมีสีส้มๆบ้างเหลืองๆบ้างแต่มาหน้าฝนเนี่ยเพื่อนๆรับรองเลยว่าบรรยากาศมันสวยมากๆซึ่งถ้าใครนะครับได้มาเที่ยวม่อนแจ่มที่หน้าฝนที่นี่นะครับแล้วมานั่งชมวิวสวยๆแบบผมวันนี้นะบอกเลยนะครับไม่จำเป็นแล้วแหละที่จะต้องไปหาที่เที่ยวที่ไหนอีกนะครับ
ได้เวลาอาหารเย็นแล้วครับอืม
มาแล้ว อันนี้เราสั่งจากทางที่พักเลยนะเพื่อนๆเราสามารถโทรไปสั่งได้นะ แต่ว่าเมนูอาจจะแบบไม่ได้เยอะมากนะ
สลดใจกับเพื่อนๆเพื่อนๆคือบ่นแน่นอนเลยเป็นเขาเขาต้องบ่นแน่ๆกินอะไรคลิปคลิปเที่ยวอะไรว่ามีแต่กิน
อะไรอะ
เช้ากินกลางวันกินเย็นกิน
ก็รีวิวที่พักให้แล้วไง
<laughs> คือไม่ทำอะไรเลยเหรอ
ไม่ทำก็เที่ยวจริงๆมันก็เป็นอย่างนี้นะ เอาจริง
ไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อนๆบอกตรง
อืม
ทำอะไรบ้างครับหลังจากที่หายไปมา
นอนเล่น
นอนเล่น
พักผ่อน
จริงนั่งอยู่เฉยๆดูวิวแล้วก็เลยไม่รู้จะถ่ายอะไรให้เพื่อนๆดูเพราะว่าเนี่ยมันก็มีเห็นอยู่แค่ประมาณเนี้ยทุกคนเห็นอยู่แค่นี้จริง
คือเวลาที่เรามาเงี้ยจะบอกว่าเอาเวลาที่เราเจอบรรยากาศดีๆ อากาศดีๆอะ
อืม
เราก็ไม่ได้อยากไปไหนนึกออกไหมเพื่อนๆ เราแค่อยากนั่งแบบว่าดื่มด่ำบรรยากาศซึมซับบรรยากาศนอนเล่นชิลๆเออก็ก็อย่างนั้นจริงๆ <laughs> ใช่
ก็อย่างนั้นใช่ ก็เลยไม่ได้
ก็เรียวๆเลย
ด้วยความที่ที่พักไม่ได้มี facility อะไรที่มันมากมายเยอะแยะให้เราพาไปดูมันก็ไม่รู้จะดูอะไรเพื่อนๆ
อ่า ใช่ ก็ดูวิว <laughs> จริงๆแต่ก็เชื่อว่าหลายๆคนมาพอมาถึงที่พักแล้วมันก็คือการ
นั่นดิ จะขอดูเต็นท์ชาวบ้านเขาก็ไม่ได้ <laughs> ก็ อ่ะ
slow life แล้วอะ
ใช่ใช่
มันก็คือการแบบดื่มด่ำบรรยากาศหรือถ้ามาแบบเป็นเขาเรียกอะไรแก๊งเพื่อนก็สังสรรค์เฮฮาคุยเล่นปาร์ตี้ใช่ไหมมาเป็นครอบครัวก็ทำกิจกรรมครอบครัวเนาะอืม
ครับ ใช่ค่ะ ถูก หรือว่าถ้าเป็นเพื่อนๆคนอื่นอ่ะเขาคงกระตือรือร้นที่จะแบบใส่ชุดบิกินุ่งบิกินี่ถ่ายรูปกับอ่าง
ถ่ายรูป นี่เธอว่าฉันเหรอเธอว่าฉันเหรอ
<laughs> ก็แอบเหน็บนิดนึง
เรื่องของเธอ
<laughs> แต่พอเป็นเธอที่มันแบบถ่ายอยู่ทุกวัน <chuckles> ก็เลยแบบว่าไม่ได้กระตือรือร้น
มันหนาว
อ่า และยิ่งเป็นคนกลัวหนาวด้วยนะ และที่พักหนาวๆทำไมถึงชอบมีไอ้เตียงไอ้อ่างพวกนี้ด้วยก็ไม่รู้
ไม่ใช่หรอกเดี๋ยวนี้มีทุกที่
มีทุกที่
ต่อให้ไม่ชอบไม่อยากได้ <laughs> ก็มันก็มีมา
ลืมถามเมื่อกี้ว่าจะถามน้องเออ
อ่าว่าเป็นน้ำอุ่นเธอต้องลองเปิดเองแล้วล่ะ
ลืมถามเลยว่าเปิดใช้ได้หรือเปล่า แต่เห็น
กินแล้วนะ
เห็นท่อเห็นอะไรคือน่าจะใช้ได้ ที่ไม่ค่อยอยากเปิดเพราะว่าถ้าเกิดแบบรั่วอะไรขึ้นมานี่คือยุ่งเนาะ
ห้องอืม
อืม แต่คงไม่รั่วหรอก
อืม
อ่ะ ตอนนี้ก็กินข้าวนะ เลือกอะไรที่ play safe สุดแล้วผม ข้าวผัดนะครับ
เฮ้ยยำดีนะ ยำใช้ได้เลย
นะ แล้วก็มาอีกแล้วเหมือนเดิมเหมือนเหมือน
เออคล้ายๆเมื่อตอนกลางวันเลย
มาก
<laughs>
เดี๋ยวเรากินเสร็จเนี่ย ก็คงไม่มีอะไรแล้วทุกคน ก็คงจะเข้านอน ก็มารอลุ้นว่าพรุ่งนี้มีทะเลหมอกไหม
อืมอืม
นะครับ แล้วก็ อืม จะพยายามตื่นเช้าๆ แต่ว่าอาจจะไม่ได้พาไปเที่ยวไหน อันนี้พูดตรงๆ คลิปนี้อาจจะสั้นมากที่รัก เพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องย้ายไปไกล ไม่ไกลมาก แต่ก็คือต้องเดินทางอ่ะ ก็ต้องมีสองชั่วโมงอะไรเงี้ย เพื่อไปที่แม่แตงกัน ไปเที่ยว เราจะไปพักกันที่แม่แตง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเอื้อระเหยลอยชาย
อืม
ถ้าเป็นเพื่อนๆ เพื่อนๆอาจจะสามารถเที่ยวได้เนาะ แต่ถ้าเป็นเราเที่ยวด้วยถ่ายด้วยอาจจะทำไม่ได้ ก็ไม่อาจจะไม่ได้พาไปดูม่อนแจ่มด้านบนอ่ะ ที่เคยเป็นม่อนแจ่มที่แท้ทรูเมื่อก่อน คาดว่าก็คงเงียบเหงา เพราะว่าเดี๋ยวนี้ใครมาก็คงไม่ได้ไปอะไรกันแล้วเนาะ
อืม ก็จะอยู่แต่แถวนี้เนาะ
อยู่แถวนี้หรือไม่ก็ไปเล่นอ่าโป่งแยงจังเกิล
อ๋อจังเกิลวันนี้เรามามันปิดเพราะฝนตก
นะครับ อ่า ใช่ ฝนมันตกเนาะ ก็เลยไม่ได้เล่นนะครับ
จริงๆพี่คิดอยากเล่นมากสองรอบแล้วนะ
อืม
รอบที่แล้วที่เรามาพี่คิดก็จะเล่น
อืม
ฝนตกเหมือนกันเลย
ก็ตกบ่อยมากที่เนี่ยเนาะ
เออมาทีไรก็ตกทุกทีจริง
นะ โอเค ก็เดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนนะครับ
กินข้าวเย็นกันอิ่มเนี่ยพวกเราก็นั่งเล่นนั่งชิลกันสักพักนะครับก่อนที่จะเข้านอนเราได้เห็นบรรยากาศตอนเย็นแล้วก็ตอนกลางคืนของที่นี่กันไปแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศตอนเช้าว่าที่ม่อนแจ่มตอนเช้าเนี่ยเขาจะสวยแค่ไหนนะครับทุกคนสำหรับคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับ ตื่นมารุ้นหมอก <laughs> แต่ว่าไม่มีหมอกเลย แต่ว่าอากาศเปิดแบบนี้สวยมากเลย หนาวด้วยนะครับเนี่ยตอนนี้
ไม่ว่าตอนเช้าหรือว่าบรรยากาศตอนไหนๆนะครับที่ม่อนแจ่มที่นี่ก็สวยงามอยู่ดีนะแม้ช่วงนี้เนี่ยจะไม่มีทะเลหมอกหนาๆให้เราเห็นนะครับแต่ก็ทดแทนด้วยท้องฟ้าที่เปิดกับสภาพอากาศที่เย็นสบายไม่น่าเชื่อเลยนะว่าหน้าฝนแบบนี้เนี่ยที่นี่ยังให้อากาศต่ำกว่า ยี่สิบ อยู่เลยนะครับก็ทำให้เรารู้สึกดีมากๆกับการที่มาเที่ยวม่อนแจ่มในช่วงฤดูฝนแบบนี้นะทุกคนนะได้นั่งชมวิวแบบนี้นะครับมันสบายใจแล้วก็ฮิวใจมากๆเลยที่นี่มีอาหารเช้าให้ด้วยนะครับ เป็นแบบ breakfast นะครับรวมอยู่ในราคาของห้องแล้วนะครับเขาก็จะนัดเวลานำมาให้เรานะครับแล้วแต่ว่าเราอยากจะให้เขามากี่โมงนะครับซึ่งถ้าเราให้เขามาเช้าหน่อยเนี่ยเราก็สามารถกินอาหารเช้าไปพร้อมกับวิวตอนเช้าได้นะครับแต่ว่าพวกเรานะครับให้เขามาเสิร์ฟสายๆนะก็เลยมานั่งกินข้างในดีกว่าเพราะว่าตอนเช้านะครับที่หน้าห้องพักของเราเนี่ยแดดจะตีเข้ามานะครับแล้วก็มันก็ร้อนนะไม่ชิลอย่างที่คิดนะครับตอนเช้าๆ เมื่อกินข้าวกันเสร็จแล้วนะครับก็ได้เวลาเดินทางกันต่อครับพวกเราเนี่ยเช็คเอาท์แล้วก็บอกลาที่เดอะดอยกันแม้จะอยู่กันเพียงแค่หนึ่งคืนเนี่ยแต่เป็นหนึ่งคืนที่ผมมีความสุขกับบรรยากาศของม่อนแจ่มในหน้าฝนของที่นี่จริงๆนะครับก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับสำหรับที่พักเดอะดอยนะครับราคาแค่ สองพัน เท่านั้นเองนะครับในช่วงนี้นะครับถ้าเกิดใครยังคิดไม่ออกว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยอยากไปเที่ยวไหนแนะนำนะครับลองมาที่ม่อนแจ่มหน้าฝนดูนะคนไม่เยอะด้วยราคาถูกด้วยนะครับ
ออกจากที่พักกันมาแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ
ก็เช็คเอาท์เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จากที่พักเรานะครับมาจุดตรงนี้ประมาณแค่สองนาทีเท่านั้นเองนะเราก็จะมาเจอกับจุดชมวิวตรงนี้ แล้วก็ร้านกาแฟที่ชื่อว่า
ชมวิวคาเฟ่
ใช่นะฮะแล้วจุดชมวิวตรงนี้มีจุดถ่ายรูปสวย
ใช่วิวแบบพาโนรามาเลยวิวดีมาก
รวมถึงที่ร้านกาแฟก็มีจุดถ่ายรูปที่แบบสวยนะนะฮะ
วิวเดียวกันเลย
อืม ก็เดี๋ยวเราจะแวะถ่ายรูป ที่ตรงนี้แล้วจุดตรงนี้แล้วก็เป็นวิวพาโนรามาแล้วก็ไปไว้ถ่ายรูปที่ร้านกาแฟ แล้วเดี๋ยวไปอุดหนุนกาแฟเขาสักแก้วหนึ่งนะครับ <laughs> อืมไปไปอุดหนุนน้ำแล้วก็ไปถ่ายรูปเล่นกัน อ่านะฮะเล่นไปเล่นมาถ่ายรูปไปเล่นมา ตอนแรกกะจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวอีกสักที่สองที่ แต่ว่าไม่ทันแล้ว นี่สิบโมงแล้วนะทุกคนตอนนี้สิบโมงเป็นที่เรียบร้อย
เราจะต้องเคลื่อนขบวนแล้ว
นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งซึ่งไม่ได้อยู่ในบริเวณนี้นะครับ เราจะไปที่แม่แตงกันเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกลาม่อนแจ่มกันแล้ว
อ่า
เอาไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวจะพาเที่ยวรอบๆเลย เอาให้อากาศดีกว่านี้ แล้วก็พวกร้านดอกไม้โซนดอกไม้ต่างๆ
ใช่
คือเพื่อนๆมาหน้านี้ก็จะเสียตรงนี้คือโซนดอกไม้ต่างๆ ยังไม่บาน
ถูก เดี๋ยวไว้คราวหน้าเราจะมาช่วงให้ตรงกับช่วงที่ดอกไม้มันบานแล้วกัน
อ่า
จะได้พาเพื่อนๆเที่ยวว่ามันมีตรงไหนเที่ยวกันได้บ้างนะจ๊ะ
แต่เอาจริงๆนะช่วงนี้ดอกไม้ไม่ต้องบานหรอกเพราะว่าทุกอย่างมันเขียวหมดแล้ว
มันเขียว ก็ต้องเลือกเอา ถ้าดอกไม้บานมันก็ไม่เขียว
เออใช่จริงแปลกมากเลยนะ
อ่ะเพื่อนบางคนเขาอยากถ่ายกับดอกไม้ไง
จ้าใช่พวกดอกอะไรนะไฮเดรนเยียสีม่วงสีโอ้เยอะมาก
อะไรอย่างนี้นะ
นะครับ
แต่ในทริปนี้ยังไม่จบนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปตะลุยตะลอนกันต่อนะจ๊ะ รอติดตาม อี พี หน้าได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจพวกเราหน่อยนะคะ
อ่ะ นะครับ เจอกันนะ อี พี หน้าอีก สองสาม วันแล้วกันนะครับนะครับ ก็ อี พี นี้บ๊ายบาย สวัสดี
บ๊ายบา
บ๊ายบายนะจ้า
ย
ไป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 เราต้องไปกันแล้ว <laughs> บ๊ายบายนะจ้าม่อนแจ่มบ๊ายบายม่อนแจ่
มากี่ทีก็อากาศดีชอบชอบ
ม อุ้ยอากาศดีเกินคาดนะ
ดูดิดูดิดูดิ
เกินคาดเนาะ
มากคิดว่าจะร้อนแต่ไม่ร้อนเลย
อากาศดี ใช่อากาศดีเกินคาดมาก หน้าหนาว เออ หน้าฝนน่าเที่ยวมากๆ เอาจริงผมชอบมากกว่าหน้าหนาวอีก เพราะว่ามันเขียว <laughs> ไปฮะ ลุยกัน Let's go แม่แตง